กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้ขออภิปรายการแปรยติ ร่างพระราชบัญญัติ โอนงบประมาณรายจ่ายพ.ศ. จุดๆนะครับซึ่ง ผมมีความคิดเห็นนะครับว่าการโอนงบประมาณรายจ่ายที่ทางรัฐบาลได้ เสนอมานะครับจำนวน 88,452 ล้านเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าไม่สบายใจ เพราะอะไรครับ เพราะท่านกู้เงินมา ใช้ตั้ง1ล้านล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าท่านไม่กู้เงินมาใช้1ล้านล้านบาท ท่านจะมาลดส่วนนั้นส่วนนี้ นะครับ ผมคิดว่าก็มีเหตุผล แต่เมื่อท่านได้กู้เงินมา ใช้ถึง1ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็ไป ชดเชย ไปแก้ไขช่วยเหลือพี่น้องประชาชน5แสนล้านบาทแล้วก็นำมา ใช้จ่ายเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องโครงการต่างๆภายในประเทศอีก4แสนล้านบาทแล้วนะครับนั้นแล้วเงิน ที่จะไปลดงบประมาณปกติของหน่วยงานรัฐเนี่ย มันทำให้การทำงานของหน่วยงานรัฐเนี่ย เสียระบบไปแต่ถ้าจำเป็นท่านไม่กู้เงิน เราจำเป็นต้องเขียมเงินเนี่ย ก็จำเป็นในการที่จะปรับโอนงบประมาณครั้งนี้นะครับซึ่งการโอนงบประมาณครั้งนี้ 88,452 ล้านเนี่ยนะครับถ้าท่านโอนเฉพาะงบดูงานงบประชุมสัมมนานะครับ งบกลาโหมหรืองบอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยนะครับผม ไม่ว่าเลยนะครับ ซึ่ง งบที่ท่านโอนมาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นงบรายจ่าย หน่วยงานรับหรืองบฟังก์ชันเนี่ย 39,893 ล้านนะครับเป็นงบบูรณาการอีก 13,256 ล้านแล้วก็ งบชำระหนี้ภาครัฐอีก 35,303 ล้านนะครับ ซึ่งงบตัวนี้นะครับก็นำเรียนว่าที่ไม่สบายใจอันแรกก็คืองบของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขในปกติก็ได้งบน้อยอยู่แล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับระบบสาธารณสุขเราคุ้มค่ามาก ถ้าเทียบกับการลงทุนเรานะครับ งบสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยนะครับประมาณ 4% กว่าๆของ GDP นะครับ ประเทศอื่นนี่ 7 8 9% 10% ของ GDP แม้ว่าเราลงทุนประมาณ 4% กว่าๆของ GDP เห็นไหมครับในช่วงโควิด เป็นที่พิสูจน์แล้วว่าระบบสาธารณสุข ที่เข้มแข็งของประเทศไทย แม้ว่าเราได้รับงบประมาณจำนวนน้อยนะครับแต่ก็สามารถจะสร้าง ความมั่นคงทางด้าน สาธารณสุขนะครับความมั่นคง ที่จะป้องกันกับโรค วิกฤตนะครับโรคอุบัติใหม่ นะครับก็คือโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งต้องนำเรียนนะครับว่างบสาธารณสุขของเราเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับ ทำไมครับ ทางโรงพยาบาลท่านก็เห็นนะครับไปตามโรงพยาบาล จังหวัดโรงพยาบาล ศูนย์ทั่วไปท่านก็จะเห็นคนนองระเบียงนะครับ คนออกันตรวจ ที่ห้องตรวจโรค ด้านนอกนะครับคิวผ่าตัด รอกันเดือน2เดือน3เดือนนะครับห้องผ่าตัดไม่เพียงพอตึกนอนไม่เพียงพอห้องแลบไม่เพียงพอนะครับ อาคารที่จะให้เจ้าที่ อาศัยอยู่ก็เพียงพอนะครับซึ่ง โครงการของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับปรับโอนไป 1,350 ล้านบาทนะครับเป็นสำนักปลัด 1,051 ล้านบาทนะครับ โครงการพระราชดำริ และเฉลิมพระเกียรติ56 ล้านนะครับก็ต้องบอกว่าเสียใจนะครับว่าทั้ง โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมนะครับอาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุนะครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช จอมบึงราชบุรีนะครับ อาคารผู้ป่วยนอกนะครับแฟลตพยาบาลของโรงพยาบาลภูเขียวเฉลิมพระเกียรติชัยภูมินะครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงจังหวัดอุดรอาคารผู้ป่วยในนี่ครับคือสิ่งที่ ตัดไปแล้วนะครับแล้วก็2โครงการผลิตและพัฒนากำลังคน ด้านสุขภาพ สู่ความเป็นมืออาชีพนะครับก็เป็นอาคาร อาจารย์แพทย์นะครับที่โรงพยาบาลพิจิตรโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับโครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ914 ล้านนะครับอันนี้ทั่วประเทศเลยนะครับก็คืออาคารผู้ป่วยในอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินอาคารผู้ป่วยนอกนะครับ อาคารบ้านพักแพทย์ นะครับบ้านหอพักพยาบาลต่างๆนะครับ ที่บอกนะครับว่าเรากู้เงินมาตั้ง1 ล้านล้านบาท เรามีงบอีก4 แสนล้านบาทที่จะไปทำงานต่างๆทำไมเราต้องมาตัดงบส่วนนี้นะครับ ของผมเองนะครับโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ บ้านหอพักแพทย์นะครับ10 ชั้นนะครับ18 ล้านก็โดนตัดไปด้วยนะครับ ก็นำเรียนว่า งบด้านสาธารณสุขเนี่ย นะครับไม่เพียงพอ สภาพความลำบากของผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้านสาธารณสุขนะครับ อาคารสถานที่ไม่เพียงพออุปกรณ์ไม่เพียงพอนะครับ ทุกท่านก็เห็นนะครับผ้าป่านะครับวิ่งการกุศลนะครับ พี่ตูนก็วิ่งไปแล้วนะครับหลายจังหวัดก็วิ่งการกุศลเพื่อ จะนำเงินไปช่วยเหลือโรงพยาบาลนะครับ ก็นำเรียนว่า เราน้อยอยู่แล้วในงบด้านสาธารณสุข และเราก็เจอภาวะโควิด -19 เราเห็นความจำเป็นของการสร้าง ความมั่นคงด้านสาธารณสุข สร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุข นะครับของเก่าก็ไม่พอแล้วนะครับอันนี้ท่านยังมาตัดในส่วนนี้ลงอีกนะครับก็นำเรียนว่าในส่วนของการจัดการในช่วงของโควิดเนี่ยยิ่งลำบากยิ่งขึ้นเพราะว่าการจัดการรูปแบบใหม่นะครับ New Normal การต้องทำ social distancing ทำให้เตียงก็ต้องห่างขึ้นนะครับอาคารผู้ป่วยนอกนะครับก็ต้องห่างขึ้น รอรับยาก็ต้องห่างขึ้นนะครับบางทีต้องมีโครงการที่จะส่ง ให้อสม.เอายาไปส่งที่บ้านนะครับหรือไปรับยาที่ ร้านยานะครับที่มีคอนแทคกับทางสปสช.นะครับนี่คือสิ่งที่จำเป็นนอกจากนั้นแล้วนะครับเราต้องเตรียมการในการรองรับ ถ้ามีเหตุที่ เกิดวิกฤตขึ้นมาในการระบาดของโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหายใจเครื่องตรวจแลบต่างๆก็คงต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ แล้วก็สถาบัน พระบรมราชชนกอีกนะครับ36 ล้านนะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่สบายใจนะครับส่วนของกระทรวงคมนาคมนะครับ งบฟังก์ชันนะครับ 3,427 ล้าน งบบูรณาการอีก 4,765 ล้านนะครับ กรมทางหลวงชนบทนะครับ นี่คือสิ่งที่จะนำความเจริญไปให้พื้นที่ชนบทนะครับและระบบโลจิสติกระบบการคมนาคมชาวบ้านเดือดร้อนนะครับในเรื่องของกระทรวงคมนาคมที่จะต้องสร้าง ถนนที่ดีที่มีความปลอดภัยเรามีถนนดินถนนลูกรัง นะครับเกิดอุบัติเหตุเกิดความไม่สะดวกในการไปมาหาสู่ของชาวบ้านนะครับในการที่สร้างเศรษฐกิจขึ้นมานะครับนี่คือสิ่งที่เราไม่สบายใจว่าท่านไปตัดงบของฟังก์ชันอีกนะครับของกระทรวงคมนาคมทั้งโดยเฉพาะกรมทางหลวงชนบทนะครับผมเป็นกรรมาธิการคมนาคมเนี่ยก็รู้สึกไม่สบายใจในส่วนนี้ด้วยนะครับกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านโอนคืนอีก 4,746 ล้านนะครับ เป็น 11.9% ของงบฟังก์ชันทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่เป็นของงบของสพฐ.นะครับ 3,920 ล้าน โครงการก่อสร้างอาคารเรียนโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตในโรงเรียนลานกีฬาอเนกประสงค์โรงอาหารบ้านพักครูหรืออื่นๆนะครับนี่คือ คุณภาพของการศึกษาที่เราจะลงทุนนะครับเรา กลับมาเรื่องเดิมแล้วครับเรา กู้เงินมาเรื่อง1 ล้านล้านบาทแล้วนะครับเราไม่ควรจะมาลดงบในส่วนที่กระทรวงทบวงกรมต้องทำงานในตาม บทบาทหน้าที่ปกตินะครับ แล้วก็ส่วนที่ผมไม่สบายใจอีกเรื่องหนึ่งคือ แผนงานบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ นะครับน้ำคือชีวิตนะครับ อีสานนะครับ ระบบชลประทานเนี่ย 13% ของพื้นที่นะครับ น้ำมีปัญหามากนะครับ ระบบน้ำเนี่ยผมคิดว่าในปกติก็น้อยอยู่แล้วนะครับผมยิ่งน้อยใจนะครับว่าท่านทำ EEC ท่านไปพัฒนาชน ในส่วนของในเมืองรถไฟฟ้าแต่เรื่องชลประทานเรื่องถนนหนทาง ทางรัฐบาลให้ความสนใจน้อยเกินไปนะครับจะทำรถไฟฟ้าจะทำ EEC ผมไม่ว่านะครับแต่ท่านต้องทำเรื่องระบบชลประทาน ให้ทัดเทียมให้ใกล้เคียงกับการพัฒนาในส่วนของพัฒนาเศรษฐกิจในส่วนรวมนะครับซึ่งกรมชลประทานโดนตัดงบไป 1,039 ล้านบาทนะครับ คลองระบายน้ำคลองส่งน้ำปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพระบบชลประทานนะครับเมื่อเช้าก็คุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรนะครับ ท่านอธิบดีกรมชลประทานนะครับเราไม่สบายใจว่าระบบชลประทาน ของทั้งประเทศเนี่ย ยังมีปัญหาอยู่นะครับโดยเฉพาะภาคอีสานของผมเองนะครับมีปัญหามากเราต้องการการลงทุนระบบชลประทานที่มากกว่านี้อันนี้น้อยอยู่แล้วท่านยังไปตัดออกไปอีกนะครับ ส่วนของกรมโยธานะครับ780 ล้านนะครับเป็นเขื่อนป้องกันตลิ่ง187 แห่งนะครับฝนตกมานะครับเรา ลำบากมากนะครับตลิ่งพังนะครับผมเป็นสสเนี่ยนะครับ ผมไปช่วยชาวบ้านนะครับเพราะว่า ตลิ่งจะพังนะครับถ้าพังปุ๊บก็เข้าหมู่บ้านนะครับผมไปที่บ้านท่าสองคอนนะครับซึ่งในส่วนของเขื่อนป้องกันตลิ่งของกรมโยธาเนี่ยมีความสำคัญมากในการที่จะช่วย ป้องกัน นะครับตลิ่งให้กับ ชาวบ้านที่จะเดือดร้อนในเรื่องของอุทกภัยนะครับซึ่งของเขตของผมเองก็โดนบ้านดินดำพัฒนาหมู่ 11 ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคามอีก 2.5 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ของกรมทรัพยากรน้ำอีก183 ล้านบาทนะครับนี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้ท่านตัดเรื่องของ การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำเลยนะครับและโครงการเสริมสร้างกลไกเครือข่าย สร้างเสริมความมั่นคงทางสังคมเพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัยนะครับ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ 139 แห่งทั่วประเทศนะครับ ของกระทรวง การ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับนี่ก็ต้องเป็นสิ่งที่น่าเสียใจว่าถ้าท่าน ตัดงบนะครับในส่วน ของกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับก็ทำให้การพัฒนาประเทศในส่วนต่างๆเนี่ย นะครับไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่ผมอภิปรายในที่ผ่านมานะครับทุกกระทรวงทบวงกรมนะครับที่มีความจำเป็น นะครับที่เขาอุตส่าห์ ของงบประมาณแล้วก็ได้รับงบประมาณแล้วนะครับโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยของผมเองก็มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับก็ โดนไปเหมือนกันนะครับก็คือ โครงการ อาคารศูนย์กลางพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นรวมทั้งหมด 14,208,600 บาทนะครับถ้าท่าน ไม่กู้เงิน1ล้านล้านบาทมาใช้ท่านตัดงบตัวนี้ท่านไปใช้เนี่ยผมไม่ว่าเลยเมื่อท่านกู้เงินมาใช้เงินตั้ง1ล้านล้านบาทแล้วท่านมาตัดงบของกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพลังงานนะครับแม้กระทั่งสำนักพุทธ ที่ท่านดร.นิยมเวชกามาขอโทษที่อันนี้ได้ กล่าวนามนะครับก็ขออนุญาตว่าสิ่งจำเป็นต่างๆนี้นะครับถือว่ามีความสำคัญในการพัฒนาประเทศเป็นความจำเป็นที่เราต้องลงทุนในทุกมิติในการพัฒนาประเทศ เราจะก้าวไปสู่ การแข่งขันในประเทศอื่นเราต้องสร้างความมั่นคงไม่ว่าจะสาธารณสุขด้านคุณภาพชีวิตด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมด้านชลประทานด้านการเกษตรและทุกๆด้านนะครับแต่ เราได้มาตัดงบในส่วนนี้ลงนะครับก็ต้องขอบอกว่าผมไม่เห็นด้วยในการที่จะตัดงบในส่วน ของการพัฒนาลงนะครับเพราะว่าท่านได้กู้เงินในการใช้จ่ายไปแล้วตั้ง1ล้านล้านบาทนะครับวันนี้ก็ขอไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ